มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเอียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
แล้วแม่ของข้าไปเกิดเป็นอะไรคะท่าน
อ้าวก็เกิดไปเป็นมะเขือนี่ไง หนอนชาหนอนชาเขียวว่ะ ดูลักษณะจะชอบเลยเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหม
จะคุยกับมันเนี่ย
จัดการมันเลยมันคุยกับใครอยู่
อันนี่ฉันฉันไม่ได้คุยกับใครค่ะฉันไม่ได้คุยกับใครค่ะนี่
แกคุยกับใครอยู่
แม่ฉันฉันเห็นแกคุย
อย่าบอกนะ
มะเขือไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย
อะไรคะแม่
ลูกเอ้ย
มาสิมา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 สิ มา มาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้าแล้วบ้านเมืองข้างนอกเป็นไงอะรถลาขวักไขว่กันแย่เลยเนี่ยตอนนี้
โอ้ยจราจรติดขัดพะยะค่ะต้องแก้ไขเลยอันนี้เลย
เห็นเขาบอกว่าเป็นไข้อะไรไอกันทุกวันเลยจะไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็นี่ไงฝุ่นฝุ่นอะไรนะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่นี่ฝุ่นนี่เยอะหมดเลยพะยะค่ะ
มันไอยังไงกันบ้าง
ก็ไอก็ไอแบบไอคอกไอแคกอะครับ
แล้วยังไงอีก
ไอกระดอกไอกระดัก
ต่อเลยยาวๆ
ไอยุกลูกกระเด็กกระเด็นกระโดนกระดาน หม่อมฉันได้แค่นี้พะยะค่ะ
เจ้าเป็นคนบอกเองนะให้ชงมุกเนี้ย
ใช่
แล้วอยู่ๆก็บอกได้แค่นี้
ก็หม่อมฉันท่องนิดเดียวเอ่อเอ่ออาจารย์เอ้ยไม่ใช่ หม่อมฉันท่องแป๊บเดียว แล้วพระองค์ก็บอกว่าพอพอเอาไว้ข้างในนี่
อ๋อไม่เป็นไรเราก็ต้องใส่แมสใส่อะไรกันอยู่ถึงโควิดจะจางไปแล้วแต่ก็ต้องป้องกันมันกลับมาอีกทีมก็จะระบาดหนักเข้าใจหรือเปล่า
ไข้หวัดใหญ่อีกเออเยอะแยะไปหมด
ไข้หวัดใหญ่อีกเป็นกันทีมก็ติดกันนะนะ เออแล้วนี่ลูกชายฉันไปไหนนะพักนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันเลยนะเออมหาดเล็กสมส่วน
เห็นบ่บ่นนะบ่นนะพะยะค่ะเบื่อในเมืองพะยะค่ะ
โอ้ไม่อยากเข้าเมือง
อยากจะไปเอาขาพาดบากอะ
ฮะ ส่วนมุกนี้เล่นยังไงอะ ส่วนส่วนต้องบอกเราบ้างนะ ส่วนทำเซอร์ไพรส์ตลอดอะ อะไรเบื่อในเมืองอยากจะไปประพาสป่า
เออ เออแหม
โอ้แล้วอยู่ๆส่วนก็บอกขาพาดบ่า
เห็นบนบนอยากจะไปขาพาดบ่าก็ไปประพาสป่า
เออนี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
อืมอุตส่าห์เล่นเป็นเพื่อนไม่ใช่ค่ะ
แน่ ไปประพาสป่า
เบื่อในเมืองเพื่อง่ายอยากจะออกไปข้างนอกพะยะค่ะ
ฉันไม่อยากให้ออกไปหรอกออกไปในนู่นข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเจอผู้ยงผู้หญิง
อืม
นะแล้วก็ต้องกลับมามาแต่งงานอ่ะเราก็ไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ก็ต้องไล่ลูกเราออกไปนอกเมืองอีก
อืม
บางเมืองนี่ส่งลูกไปไปร่ำเรียนวิชาจะได้มีวิชาติดตัวไว้ เออไปเขาเรียกอะไรไปเรียน
กระบี่ตีกระบองอะไรประมาณครับ
ตีกระบองนี่อะไรไปเรียนเป่าปงเป่าปี
อืม
มันก็ทะเลาะกันอีกอะสิ ฉันเลยไม่อยากให้ลูกฉันไปไหน
พะยะค่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องหาอะไรที่ให้ให้ให้เจ้าชายมีความสุขไม่อยากหนีออกจากเมืองพะยะค่ะ
เจ้าไปตามลูกชายฉันมาสิอูโน่หลาวทอง
พะยะค่ะเดี๋ยวไปตามให้
ไปเลย อ้าว มาแล้วเหรอลูก ว่องไวทันใจดีจังเลย เออ
พระองค์เบค่ะ องค์ชายไม่รู้ไปไหนแล้วพะยะค่ะ
เอ้า นี่อูโน่หลาวทองลูกชายฉันไม่อยู่เหรอ
หาจนทั่ววังไม่เห็นเลยพะยะค่ะ
ในห้องอะหาหรือยัง
ในห้องบรรทมก็หาแล้ว
ลูกชายฉันไม่อยู่
ไม่อยู่พะยะค่ะ
เอ้า แล้วแล้วที่นั่งอยู่เนี่ยใครอะ
อ้าคุณพ่อขาขา
ขาเป็นอะไร
ขาเป็นฟอ
เออขอเป็นแฟนอืม ขาก็อยู่นี่กันไม่ได้หาย
อ๋อโหไอเราก็ว่าอยู่
เออเป็นยังไงบ้าง
อ้า หายแล้ว
ฮะ
หายแล้ว
เมื่อกี้ตอนเดินมามาเปล่า
เอามา
ไหนเดินไปดูดิเผื่อจะหล่นอยู่แถวนู้น
เออ เอออะไร
ไหนเดินตรงนั้นแล้วลูกอยู่ตรงนั้น
อ่ะ
อ้าวนั่นไงมันคือเข้ามา
อ้าวได้เสด็จพ่อสองอ่ะ
นี่เอาอยู่นั่นก่อน นี่ไงอยู่นี่ไงลูกเออ
นี่ไง อ้าวอ้าว
ขาหายเหรอ
โอ้ยเอาทีห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพาใครมาเล่นกับ ฮะ
โอโน่
เดี๋ยวนี้เชิญคนง่ายนะ
ก็ไม่รู้เขาก็เรียกมา
นะเข้าไปดู TikTok หน่อยหุ้ยนี่สนุกเอามาเอามาเป็นภาระพวก
เอาไปก่อน
เออไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรแต่เตือนเตือนทีมงานเขา
เอาไปก่อน ใช่ไหม
อืมเอาขามาครบแล้วลูก
มาครบแล้ว
อ่าไปไหนมาไหนเนี่ยลูก
อ๋อผมไปอยู่สุพรรณมา
ไปสุพรรณ
ไปสุพรรณมาสองปี
อ่าไปอยู่สุพรรณสองปี เอาพ่อไปมาตั้งสามปีทำไมไม่เห็นนะลูก
ย้ายแล้ว
เอ้า กูย้ายไปไหนลูก
ย้ายไปสุรินทร์
ไปสุรินทร์
อืม
กี่ปี
สองปี
สองปีโอ้โหพ่อไปฝึกขี่ช้างที่นู่นน่ะสี่ปีไม่เห็นที่
ย้ายแล้ว
เอา ย้ายไปไหน
ย้ายไปก๊อก
ฮะ
ย้ายไปก๊อกไปบางกอก
อ๋อไปกรุงเทพไปบางกอก
ใช่
อยู่ใครเนี่ย
ช่วงร้านมหาสนุก
เอาอย่าง พร้อม
โอ้ยแก
นี่เป็นไงเป็นไง
อุ้ยวันนี้จะเขย่าผงไทยเชฟกับรสอะไรคะแกกับไก่เนี้ย
รสวิงแซ่บค่ะ
โอ้ยอะไรนี่
มาเริ่มเลยนะ
ของแกนะ เริ่มเลย
ฉันเริ่มเหรอ นี
น่
ไม่ต้องใช้เยอะแกพอ
ี่ อุ้ยของฉันด้วยของฉันด้วย นี่อ่ะ
เอายังเอายังทำไมตักเยอะกว่าโอ้โห นี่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 
อุ้ย
อ่า
รส ปิดฝาปิดฝา
ปิดฝาละ
อุ้ยต้องเขย่า
หอมมาก พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
music
เลิศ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 
ดูสิ
โอ้โห
แค่นี้เองอ่ะ
ร้านไทยเชฟทำไมวันนี้ดูคึกคืนสีสันจังเลยครับเนี่ย
อ่ะ สวัสดีค่ะ เพราะว่าร้านไทยเชฟเขามีลูกเล่นค่ะคุณพี่ค่ะ
คุณพี่ขาเปลี่ยนเมนูทอดที่แสนธรรมดาให้แซ่บนัวอร่อยไม่ซ้ำขอแนะนำผงเขย่าไทยเชฟค่ะ
ผงเขย่าไทยเชฟยิ่งเขย่ายิ่งอร่อยจะเขย่ากับอะไรก็อร่อยซีดทุกเมนูเลยค่ะ
ใช่
พูดซะขนาดนี้ผมอยากลองความซีดของผงไทยเชฟได้ไหมครับ
โอ้ยได้เลยค่ะคุณพี่ล
ได้สิคะ
โอ
องชิมเลยค่ะ
้ ย โอ้โห
ยังไงคะ
อร่อยแสงออกปากนัวขนาดนี้ถามหน่อยครับเขย่ากับอะไรได้บ้างเนี่ย
นี่เลยค่ะจะเขย่ากับไก่ทอดเขย่ากับเฟรนช์ฟรายเขย่ากับป๊อปคอร์นหรือว่าเมนูทอดไหนๆก็แซ่บนัวสุดๆไปเลยค่ะจะใช้คลุกหรือว่าโรยก็เข้มข้นจัดจ้านถึงเครื่องอร่อยถูกปากคนไทยทำกินก็ง่ายทำขายก็กำไรค่ะ
คุณพี่ค่ะผงเขย่าไทยเชฟหาซื้อมาเขย่ากันได้แล้ววันนี้ที่ไทยเชฟออนไลน์ Lazada Shopee และร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ชั้นนำค่ะ
มีสโลแกนไหมครับเนี่ย
มีสิคะ
อ๋อแต่ว่าก่อนจะสโลแกนเนี่ยรับกิโลดีคะ
เอ
โอ้
อ
พูดสโลแกนมาก่อนถ้าพูดปุ๊บเดี๋ยวผมเหมาหมดเลย
ว่าสโลแกนของเรานะคะผงเขย่าไทยเชฟเข้มข้นถึงใจ
อุ้ย ผงเขย่าไทยเชฟเข้มข้นถึงใจไม่ต้องใช้เยอ
ไม่ต้องใช้เยอ
โอ้
ะ
ะ
ย
กิโลดีคะ
เอามาหนึ่งโรงงานเลยฮะ
โอ้
เดี๋ยวผมจะเปิดโรงงานผลิตเลยทำบ้างเลย
ได้เลยค่ะได้เลย
ต่อจากเขาเนี่ยผงไทยเชฟเนี่ย อ้าวลุก
อ่า ลูกตาม
เออมาไงไปไงวะ
ก็มาหาแกนั่นแหละเจอก็ดีแล้วฉันขอถามหน่อยสิ ในฐานะที่แกเป็นเพื่อนฉันมานานเนี่ยฉันอยากรู้จริงๆว่าในตัวฉันมีข้อดีอะไรบ้างวะ
อุ้ยข้อดีของแกเหรองั้นฉันขอคิดสักเดือนนะ
แสดงว่าข้อดีฉันเยอะเกินไปคิดเป็นเดือนเลยเนี่ย
เออฉันคิดข้อดีของแกไม่ออก
อ่ะ
หาเรื่องนับหนึ่งหน่อยสิข้อดีของแกเนี่ย
อ้าวถ้าอย่างนั้นฉันซื้อผมก็อยากไทยเชฟให้แกแล้วกัน
อะไรนะ
ไทยเชฟ
ซื้อให้ฉันเหรอเออเนี่ยแหละความดีนับหนึ่งเริ่มเลย
เออ
ดีค่ะคุณพี่ค่ะงั้นมาเขย่ากันเลยไหมคะ
ได้เลยจ้า
รักค่ะ
แต่ขยันจะฉันเต้นเอง
ไปไหนมาไหนเนี่ยลูก
อ๋อผมไปอยู่สุพรรณมา
ไปสุพรรณ
ไปสุพรรณมาสองปี
อ่าไปอยู่สุพรรณสองปี เอ้าพ่อไปมาตั้งสามปีทำไมไม่เห็นนะลูก
ย้ายแล้ว
เอ้า หนูย้ายไปไหนลูก
ย้ายไปสุรินทร์
ไปสุรินทร์
อืม
กี่ปี
สองปี
สองปีโอ้โหพ่อไปฝึกขี่ช้างที่นู่นน่ะสี่ปีไม่เห็นที่
ย้ายแล้ว
เอา ย้ายไปไหน
ย้ายไปก๊อก
ฮะ
ย้ายไปก๊อกไปบางกอก
อ๋อไปกรุงเทพไปบางกอก
ใช่
อยู่ไทยเนี่ย มันคนละอัน
อ๋อ
แสดงว่าลูกชายฉันเครียดออกมาเปิดหูเปิดตาข้างนอกมั้งลูกจะได้ไม่เครียดอูโน่เหลาทอง
เบื่อ เบื่อเสด็จพ่อ
จะเบื่อเบื่อทำไมอะลูก
เบื่อไม่มีอะไรให้ดูเลย
เอาถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาแคตตาล็อกสาวๆสวยๆมาให้มหาดเล็กเอามาเปิดให้ดูแล้วให้เจ้าเลือกเอามาแต่งงานเอาไหม ไม่ชอบอีก
ไม่ไม่ได้พอ
ลูกชอบแบบไหนบอกพ่อสิ
ลูกลูกอยากดูตลกอ่ะ
อยากดูตลกมหาดเล็ก
พะยะค่ะ
มีอะไรที่จะทำให้ลูกฉันมีรอยยิ้มกลับมาไหม
โอ้โหตลกหลวงมีสองคณะพะยะค่ะ
สองคณะเลยเหรอ
สองคณะพะยะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้คณะแรกเป็นไงเล่นดีไหม
คณะแรกโอ้โหสุดยอดพะยะค่ะ
เล่นดีไหม
เล่นดีมากเลย
เคยไปเห็นมันเล่นเหรอ
ก็เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลย
เป็นไงสมส่วน
อือไปเล่นที่จวนผู้ว่า
ไปเล่นจวนผู้ว่าเป็นไง
เออ ไปเล่นได้สักพักนะผู้ว่ากวักมือเลยวับวับวับ
กวักมาเอารางวัล
ส่งรองเท้าให้ทีเฟี้ยงไม่ถึง
ไม่เล่นยังไงให้ผู้ว่าเฟี้ยงรองเท้ามาเนี่ย
ก็แจกรองเท้าก็ดีเลย
ดูคณะแรกตลกหลวงคณะแรกลูก
ได้เสด็จพ่อ
เชิญตลกหลวง
เบิกตลกหลวง ฝั่งนี้ลูก อ่ามาไปมาเถอะมาลูกมามาฝั่งนี้แบบมาอยู่ทางนี้ โอ้นี่เจ้าคือตลกหลวงใช่อื
อืมมารยาทดี
ม
คนนี้มารยาทดีเสด็จพ่อ
แหม หลังจะเสียนะเราเนี่ย โอ้โหนี่เป็นตลกหลวงเราเหรอเอ๊ะ รู้สึกว่าครั้งที่แล้วที่มาเนี่ยมีกันห้าหกคนทำไมเหลือสามซะล่ะ
อ๋อ นั่นคณะทอมตั้มดะเฮงเก๋พะยะค่ะ
อ้าว
อีกสองคนไปอยู่ทับหน้าพะยะค่ะ
อ๋อไปเล่นกล่อมขวัญทหาร
ใช่พะยะค่ะ
เออดีดีแล้วก็ได้แบ่งเบาภาระ กันไปเดี๋ยวเหลือสามคนเหรอ
เหลือสามคนพะยะค่ะ
เออเออเหลือสามคนก็ไม่เป็นไรขอให้มาสร้างสีสันให้ลูกชายอูโน่เหลาทองฉันมีความสุขก็พอแล้วอันนี้พอจะนึกหน้าออกนี่ก็นึกหน้าเอ้ยคนนี้ตลกมาใหม่เหรอ
มาใหม่ขอรับ
เออเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนทุกที่ขอรับ
ฮะ วิสะดุ้งก็แปลกด้วย
ท่าประจ
เออ
ขอรับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าจังหวัดอะไรเชียงใหม่สงขลาลำปางแล้วเป็นคนที่ไหนอ่ะ
อ๋อเป็นคนกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหานิ
โอ้ย ไม่ต้องให้ยาวขนาดนั้น
ขออภัยครับ
เป็นคนภาคกลางนั่นแหละคนกรุงเทพ
ภาคกลาง ครับผม
อ๋อแล้วแล้วเจ้าแว่นนี่ล่ะ
ข้าพเจ้าคนเหนือเจ้า
เอ้า
อีน้องเป็นคนเหนือเจ้า
น้องคนเหนือ
คนเหนือเจ้า
แต่แต่ละกา
แต่ละกา
ไอ้เขาคนเหนืออูโน่
คนเนี่ยจูบอ
อืมได้จุ อะไรอะไรพะยะค่ะ
ไอ้ไอ้อูโน่บอในอีสานลูก
อยู่สองภาค
อ๋อสองภาค
สองภาค
คนเหนือ
คนเหนือเจ้า
อ่าคนเหนือสวยขาวนี่นะ
ขาวแต่ละกา
ขาวแต่ละกา
แต่ละกา
กา
ลากา
ละกา
ลากา
กา
ไม่ใช่คุณเสด็จพ่อ
เหมือนอีกาตายในปาก
อีน้องเป็นเป็นคนเหนือเจ้า
คนเหนือ
คนที่ไหน
อ้าคนที่ไหนพี่ก็
บัดใจจะอัน
โอ้ยบลาบอกเลยอันปล่อยปวดเลย
อู้บอดจ้าง
อุ้ยบอกต้องจ้างกบ
จุ
เฮ้ยบอกจุกโจกโจกป้า
ขอยัดกลับพะยะค่ะ หมดตับแล้ว
คนเหนือ
คนเหนือเจ้า
ขาวสวยน่ารักเออเอาเดี๋ยวเอานั่นคนที่ไหนอ่ะ
คนใต้
คนใต้ปั้นพื้นดิ
เอ้า
ปั้นพื้น
คนที่คนที่ไหน
คนคนใต้
ตายมากี่วัน
สามวัน
เว้ย
ไม่ใช่คนใต้ธรรมดา
เอาคนใต้ไหน
คนนคร
ก่อนที่ตำรา
นครพนม
ก่อนนั้นอีสาน
ไปโตที่นู่น
อ๋อ
แต่ว่าพ่อเป็นคนใต้พ่อเป็นมอญแม่เป็นพะห่ม
ไอ้นั่นมันหมอนมันผ้าห่ม
นั้นอากาศหนาวเปิดแอร์พ่อเลยห่มผ้าห่มให้
อ๋อคนใต้ลูกเฮ้ยได้อาหารการกินอะไรพวกเนี้ยภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ก็พูดเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนพะยะค่ะ
ไม่ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนเลย
อย่างผลไม้ส้มส้มภาคกลางก็เรียกอะไร
ส้มภาคกลางก็ส้มครับ
โอ้ตรงๆเลย
ตรงๆเลย
แล้วภาคเหนือส้ม
ส้มเจ้า
เอาทำไมต้องมีเจ้า
เป็นคำสร้อยค่ะคะขาครับผมประมาณนี้พะยะค่ะ
อ๋อแล้วภาคใต้ส้ม
ส้มยืด
อะ
ส้มยืด
ส้มหยุดแล้วแม่สีตางปะเนี่ย
แม่สีตางอยู่ใต้ค่ะ
อ๋อไออย่างมะละกอ
มะละกอบักฮุง
เฮ้ยในอีสาน
อ๋อครับมะละกอก็มะละกอครับ
ภาคกลางมะละกอและเหนือมะละกอ
ครับ
บักก้อยเต้
มะละกอ
บักก้อยเต้
แล้วถ้าเป็นใต้
ก็
ฮะ
ก็
สั้น
ๆคนใต้ใจความง่ายๆมะละกอก็
ๆอ๋อพูดเร็ว
พูดเร็ว
อ๋อไอ้อย่างอย่างที่ไอ้ที่ว่าไอ้มะเขือเทศเขาเรียกอะไรภาคกลาง
มะเขือเทศก็มะเขือเทศครับผม
ตรงๆเลยแล้วภาคเหนือ
บะเขือม้า
เฮ้ย ทะลึ่งปะเนี่ย ไอ้อย่างอย่างที่ไอ้ที่ว่าไอ้มะเขือเทศเขาเรียกอะไรภาคกลาง
มะเขือเทศก็มะเขือเทศครับผม
ตรงๆเลยแล้วภาคเหนือ
บะเขือม้า
เฮ้ย ทะลึ่งปะเนี่ย
ไม่ทันเรื่องเจ้า
มะเขือเทศ
บะเขือม้า
โอ้ภาคเหนือเหรอ
ใช่เจ้า
แล้วมะเขือเทศภาคใต้
มะเขือแมว
เออ
เหมือนภาคใต้เล่นไปเรื่อย
มีหมามีแมว
ก็สอบแค่สับปะรดนะ สอบมาสับปะรดไว้ไม่มาเลยอ่ะ
นี่ไงก็รอสับปะรดอยู่นี่
เออ ส่งมาสิ
เออเดี๋ยวมาสิ
ไปมาแล้วก็ไปยังไม่ได้
นัดไม่อยาก
เออนัดอีกอย่างไปอีกอย่าง
โอ้ โห ข้ามผลไม้ก็ไม่ได้ เอ้ยสับปะรดไอ้ภาคกลางเรียกอะไร
ครับซับก็สับปะรดครับผม
สับปะรดตรงๆพูดชัดเจนเลยและภาคเหนือล่ะสับปะรด
ตรงตรง
บักขานัด
อะไรนะ
บักขานัด
อ๋อแล้วสับปะรดภาคใต้เรียก
อย่านัด
โอ้เสียงแบบแบบ
อย่านัดเล่นเสียงนิดนึงเป็นเอ่อกระเบกกระโตกระโจกระบัด ภาษาดนตรีไม่เออเจ้าไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋อเป็นภาษาดนตรี อ๋อสูงกลางต่ำ
สูงกลางตั้ม
อ๋อ
ยานะฮะ
อย่านะอ๋อมีมีลูกคอด้วยเอ้ยอย่างอย่างไอ้ข้าวข้าวต้มมัดภาคใต้เรียกอะไรนะ
เหนียวห่อกล้วย
เฮ้ยข้าวต้มมัด
เหนียวห่อกล้วย
ทำไมต้องเป็นเหนียวห่อกล้วย
ก็เอาข้าวเหนียวมาห่อกล้วยเป็นเหนียวห่อกล้วย
อ่าอ๋อก็เลยเป็นเหนียวห่อกล้วยอย่างข้าวต้มมัด
ใบตองห่อเหนียว
ยัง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 
อุ้ยอย่าแกล้งสิ
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งเลยไปถามตลกทุกคนดูเลยเขาก็ถามไล่มาอย่างนี้
ซ้อมอีกอย่างมาอีกอย่างนะ
อย่างนี้เลย
ตอบว่าอะไรนะ
เนี่ยห่อกล้วยถูกแล้วเออ
โทษครูด้วยโทษครู
อย่าง อย่างข้าวต้มมัด
อันเหนียวห่อกล้วย
อ๋ออย่างไส้เผือก
ไม่มีกล้วย
ไม่
เอาไส้เปลือกใส่กล้วยเลย
เออไส้เผือกเนี่ยห่อเผือก
ก็ เออเหนียวห่อเผือก
โอเคอย่างข้าวต้มมัด
อ่ะเหนียวห่อเผือก
เอาข้าวต้มมัดก่อนโอเค ข้าวต้มมัด
เหนียวห่อกล้วย
อ๋อเหนียวห่อกล้วยข้าวต้มมัดอย่างไส้เผือก
อ่ะเหนียวห่อเผือก
อ่าไส้ถั่ว
เหนียวห่อถั่ว
เอาไม่มีไส้
ใบตองห่อเหนียว
ฮ่า ทำไมใบตองห่อเหนียว
เอาก็ใบตองห่อเหนียวไม่ได้ห่อกล้วย
อ้าโอ้น่ารักมากเลยลูกเป็นไงพอผ่อนคลายไหม
เสด็จพ่อทำไมเหงื่อเขาโซกจังอะ
โอ้ยอากาศในนี้มันร้อนลูก
โอ้ยโซกตั้งแต่มะละกอแล้ว
เอ๊ะอย่างนี้ภาษาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างนี้ถ้าจะให้พูดถึงสิงสาราสัตว์อะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้พะยะค่ะ
ได้พะยะค่ะ
ไอ้อย่างคังคก
คางคกก็คางคกพะยะค่ะ
ตรงๆเลยคังคกจิ้งจกจิ้งเหลน
ครับผม คางคกจิ้งจกจิ้งเหลนพะยะค่ะ
โอ้ตรงๆเลยเอาถ้าอย่างเป็นภาคเหนือคังคก
คังคกเจ้า
จิ้งจก
จักกิมเจ้า
จิ้งเหลน
จักกะเลอเอียงเจ้า
คังคกจิ้งจกจิ้งเหลน
คังคกเจ้าจักกิมเจ้าจักกะเลอเอียงเจ้า
โอ้มันจะช้านะมีแต่เจ้าเจ้าเจ้าอะไรอย่างเงี้ย เออเอางี้ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวชี้ภาคไหนก็พูดภาคนั้นกันแล้วกัน
ได้พะยะค่ะ
เอาคังคกจิ้งจกจิ้งเหลนนะนะเอาอย่างภาคกลาง
คางคกจิ้งจกจิ้งเหลน
ภาคเหนือ
คังคกเจ้าจักกิมเจ้าจักกะเลอเอียงเจ้า
เอางี้ดีกว่าแข่งกันเลยนะใครไวกว่าก็ชนะไปเลย
ได้เสด็จพ่อ
เอออย่างภาคกลาง
คางคกจิ้งจกจิ้งเหลน
เออภาคเหนือ
คังคกเจ้าจักกิมเจ้าจักกะเลอเอียงเจ้า
ภาคกลาง
คางคกเจ้าจักเลอเอียงเจ้าจักกิมเจ้า
เบ้ นั่นของภาคเหนือเขา
อ๋อขอโทษ
เออ
ครับผม
ภาคกลาง
คางคกจิ้งจกจิ้งเหลน
ภาคเหนือ
คางคกเจ้าจะกิมเจ้าจะเลอะเอียงเจ้า
ภาคกลาง
คางคกจิ้งจกจิ้งเหลน
ภาคเหนือ
คางคกเจ้าจะกิมเจ้าจะเลอะเอียงเจ้า
ภาคใต้
โคกจกเอ็น สะดุ้งเลย
เฮ้ยทำไมสั้นห้วนห้วน
พูดเร็วมันห้วนคนตายพูดห้วน
โอ้เร็วแต่รู้รู้กัน
รู้เรื่อง
คกจกเล่น
คางคกจิ้งจกจิ้งเหลน
พูดเร็วๆ
คกจกเล่น
อย่างนี้เอาใหม่นะภาคกลาง
คางคกจิ้งจกจิ้งเหลน
ภาคเหนือ
คางคกเจ้าจะกิมเจ้าจะเลอะเอียงเจ้า
ภาคกลาง
คางคกจิ้งจกจิ้งเหลน
ภาคเหนือ
คางคกเจ้าจะกิมเจ้าจะเลอะเอียงเจ้า
ภาคใต้
หกจิกเลิศจากแก้
ตอนนี้ไงแล้ว มันไวฟังไม่ทัน
มันต้องใช้เร็วมันมาหลายตัว
เดี๋ยวก่อนนะคกจกเล่นและหลังๆกาแก้คืออะไร
ตุ๊กกากับกิ้งแก้
แม่ กิ้งกากับตุ๊กแกอ๋อเลยเป็นคกจกเหลนกาแก้โอ้คณะนี้ใช้ได้ ร้องเพลงกันเป็นไหมเนี่ย
เป็น
เป็นพะยะค่ะ
ใต้จริงป่ะถามจริง
เคยไปอยู่สองปี
อ๋อไปทำอะไรอยู่ใต้
หลง
นึกว่าไปทำงานเก็บลองกงลองกอง
หลง
หลงสองปี
เพราะว่าล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปเล่นที่สหรัฐอเมริกามา
เป็นไงบ้าง
ต่อหน้าประธานาธิบดีโจไบกอน
ไบเดน
ไบเดนคนพี่นี่ไบกอนน้องสาว เล่นดีไม่ดีคิดดูให้ผมมาเจ็ดเหรียญ
โอ้ยเงินดอลลาร์
เหรียญหลวงพ่อคูณ บอกอยู่คนไทยเอาไปบูชา
โอ้ยดูสิเนี่ย
แล้วก็กลับมาจากนี่ต้องบินไปฝรั่งเศสอีกแล้ว
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับผมไปเล่นมาต่อหน้าอดีตนักฟุตบอลเลยซีนาดีนซีดาน
โอ้โหตัวจี๊ดเลย
ถูกใจนะเล่นไปให้ผมเอาหกพันฟรัง
โอ้ยเงินฝรั่งเศส
หกพันเนี่ยผมเล่าให้ท่านฟัง